สวัสดีครับผมกี้โมตุลครับ
สวัสดี สวัสดีครับผมพีจากโมตุลนะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจิตดี
ครับสวัสดีครับคุณพุทธ
<coughs> วันนี้นะครับ อี พี เจ็ด แล้วเนาะ
ครับก็มา
ครับ
อี พี เจ็ดแล้วนะครับ
วันนี้จะมาสายสองล้อนิดนึง
ครับ
ครับ ก็จะ มาพูดถึงน้ำมันเครื่องสกูตเตอร์นะครับ
อ่าครับสกูตเตอร์
สกูตเตอร์อาจจะเป็นคำที่ใช้ในต่างประเทศนะครับ สกูตเตอร์จริงๆแล้วในประเทศไทยเราก็เรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก
ใช่ใช้สายพานครับ
นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งร้อยซีซีจนถึงร้อยเดี๋ยวนี้สกูตเตอร์จะมีถึงร้อยห้าห้า
เดี๋ยวนี้สกูตเตอร์ใช่ครับก็มีตัวใหญ่ก็มี
สามร้อยก็มี ครับ
นะครับห้าร้อยก็มีนะครับ
แต่การทำงานของระบบเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังเนี่ยเขาไม่เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไป
ใช่
ที่มีเกียร์มีคลัตช์
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์นะครับซึ่งซึ่งน้ำมันเครื่องตัวนี้มันจะไป เทเข้าไปปุ๊บมันจะไปหล่อลื่นสามส่วนด้วยกัน
ครับ
นะครับเครื่องยนต์นะครับ เกียร์นะครับแล้วก็คลัตช์นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าคลัตช์เปียก
ครับ ครับ
wet clutch
อืมครับ
นะครับส่วนสกูตเตอร์เนี่ยนะครับแบบบิดอย่างเดียวนะครับคือน้ำมันเครื่องก็คือไปใส่แค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับส่วน
อืม
เกียร์บ็อกซ์ ซี วี ที เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันที่แยกออกมา
อืมครับเราก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายต่างหากนะครับ
นะครับ อืม ครับส่วนที่ ข้อแตกต่างนะครับระหว่างสกูตเตอร์และมอเตอร์ไซค์ที่ ระบบมีคลัตช์เนี่ยนะครับสกูตเตอร์นะครับของเขาเนี่ยเครื่องยนต์และเกียร์แยกกันอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองคือการวาง
ครับ
position ของเครื่องยนต์ ไม่เหมือนกันนะครับคือเครื่องยนต์ของสกูตเตอร์เนี่ยหรือว่ารถแบบออโต้เนี่ยนะครับก็จะวางอยู่ใต้เบาะนะครับ
อืม ครับ อืม
ซึ่ง มันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสะสมความร้อนนะครับมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับเพราะว่าเครื่องมันอยู่ใต้เบาะแล้วก็มีตีพลาสติกปิดหมดเลยนะครับ
อืมครับ ครับ ใช่ โอกาสที่อากาศจะไหลผ่านเนี่ยมีน้อยกว่านะครับอืม
ครับ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องใช้เนี่ยคือ requirement ของเครื่องยนต์สกูตเตอร์เนี่ยต้องการ low friction oil หรือว่า น้ำมันเครื่องที่ค่อนข้างไม่หนืดมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เพื่อที่ต้องมีสารอะไรนะครับเหมือนตอน additive เขาเรียกว่า friction
เอ่อ friction modifier นะครับ
หรือว่าสารลื่นพิเศษนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยประหยัดน้ำมัน
อืม ใช่
ครับส่วนมาตรฐานพวกนี้มันต่างกันยังไงครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับในถ้าพูดถึงรถสกูตเตอร์เนี่ยจะเห็นว่าตามที่โฆษณากันในในในสื่อต่างๆเนี่ยนะครับทุกค่ายเนี่ยจะชูจุดเด่นในเรื่องของหนึ่งลิตรเนี่ยวิ่งได้ระยะทางกี่กิโล
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยสกูตเตอร์เนี่ยจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมาก
ครับ
นะครับก็น้ำมันเครื่องนะครับที่ออกแบบสำหรับรถสกูตเตอร์เนี่ยก็คือจะมุ่งเน้นไปทางประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับลดการปล่อยไอเสียนะครับก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อืม
มาตรฐานของรถยนต์ส่วนมากเราจะดูที่ เอ พี ไอ
ใช่
ส่วนสกูตเตอร์หรือว่าน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เราจะดูที่
นะครับ
JASO
ครับก็ JASO นะครับ JASO คือ Japanese Automotive นะครับ Standard เนี่ยก็คือกำหนดขึ้นมานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้ำมันเครื่องมอไซค์เนี่ยนะครับหรือรถจักรยานยนต์เนี่ยจะแตกต่างรถยนต์นะครับคือ หล่อลื่นทั้งชุดคลัตช์ชุดเกียร์นะครับในขณะที่รถยนต์เนี่ยจะหล่อลื่นแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองก็แยกกันออกไปนะครับฉะนั้นเนี่ยจาโซ่ก็เลยเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับในการกำหนดมาตรฐานตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นมาตรฐานอ้างอิงนะครับของผู้ผลิตหลายๆรายนะครับที่จะระบุมาตรฐานเหล่านี้ไว้ในคู่มือรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับความแตกต่างกันก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของจาโซ่จะมี เอ็ม เอ และ เอ็ม บี
อืม
นะครับวันนี้เราพูดถึงสกูตเตอร์นะครับเราก็จะมาโฟกัสกันที่ เอ็ม บี เป็นหลัก
ครับ เวลาผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคนะครับ ไปดูหลังกระป๋องเลยครับ ถ้าคุณขับรถสกูตเตอร์นะครับ ดูเลยว่า จาโซ่ เอ็ม บี มึงใช้กับรถฉันได้เลย แต่ถ้าส่วนเป็นแบบระบบเกียร์รถมอเตอร์ไซค์คุณเป็นเกียร์ระบบโซ่นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปดู
ใช่ แบบโซ่แบบเกียร์ครับ
เอ็ม เอ
ใช่
นะครับง่ายๆนะครับ
นะครับ
โอเค คุณพีครับ
ครับ
วันนี้มีอะไรต่อครับ
ก็มาพูดถึงเรื่องของหลักการทำงานนะครับหรือว่า concept ของเครื่องแล้วก็ standard หรือมาตรฐานสำหรับน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับเราก็ลงมาดูน้ำมันเครื่องที่เป็นสำหรับรถสกูตเตอร์นะครับของโมตุลเรากันบ้างครับพี่กี้ก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับจริงโมตุลเนี่ยมีน้ำมันเครื่องที่ครอบคลุมนะครับการใช้งานแล้วก็มีครบทุกเกรดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แท้นะครับกึ่งสังเคราะห์แล้วก็ mineral
เอาตัวท็อปของเราก่อนเลยตัวท็อปของสกูตเตอร์ครับ
ตัวท็อปก่อนเลย นะครับตัวตัวท็อปของสกูตเตอร์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic
ครับสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชื่อรุ่นจะชื่อรุ่นว่า Scooter Power แอล อี นะครับตัว L ตัว E เนี่ยย่อมาจาก Low Emission นะครับหรือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วกันนะพูดง่ายๆนะครับก็คือช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับก็จุดเด่นๆตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับอย่างที่บอกเป็นสังเคราะห์แท้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือให้การปกป้องให้ดีที่สุดแน่นอนนะครับในทุกการขับขี่นะครับก็จะมีช่วยเรื่องของลดการสึกหรอของเครื่องได้ดีขึ้นนะครับรักษาความสะอาดเครื่องยนต์ได้ดี
และที่แน่นอนทนความร้อนได้สูง เพราะว่าเครื่องสกูตเตอร์เนี่ยอยู่ใต้เบาะ
ใช่
นะครับ
นะครับก็มีเบอร์เดียวนะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ
อืม
อืมนะครับ
ครับ อ่า ต่อไปครับ ตัวรองลงมาครับ จะเป็นตัวเทคโนโลยีสังเคราะห์หรือเทคโนซิติสนะครับ
ใช่นะครับตัวตัวรองลงมานะครับก็คือจะเป็นชื่อรุ่น Scooter Expert แล้วก็มี แอล อี เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
แอล อี ก็จะเป็นเน้นไปทางประหยัดน้ำมัน
ก็จะมีความหนืดอยู่สองความหนืด
ใช่ก็จะมีให้เลือกสองความหนืดนะครับคือ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับแล้วก็
อืม
สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองลงมาจาก สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังเป็น มาตรฐาน จาโซ่ เอ็ม บี อยู่เช่นเดียวกันสุดท้ายนะครับก็คือ Scooter แอล อี
ครับ
นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับที่ รถถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับรถขนาดเล็กแล้วกันนะครับอาจจะเป็น
ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับใช้ทั่วไปทุกวัน
รถขนาดเล็กทั่วๆไป นะครับใช้งานนะครับเปลี่ยนถ่ายสม่ำเสมอเนี่ยก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของโมตุลเรานะครับ
นะครับ ครับแต่ตัวนี้เราใส่มี base oil group สามมาด้วย
ใช่นะครับตัวนี้ก็เป็น
ครับเป็น
เอช ซี Tech ของเรานะครับเป็นเทคโนโลยี
ครับ Hydrocrack
ใช่
ครับ
ลิขสิทธิ์ของทางโมตุลเราเช่นเดียวกัน นะครับก็สินค้าของของรถสกูตเตอร์เนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือเป็นน้ำมันเครื่องนะครับก็แบ่งสามตัวที่เรากล่าวไป
ครับ
นะครับกับอีกหนึ่งตัวก็คือเป็น เกียร์ oil นะครับ อย่างที่พี่กี้บอกไปตอนต้นนะครับว่าเครื่องยนต์แล้วก็ชุดเฟืองเนี่ยจะอยู่คนละส่วนกันนะครับ
อืม
ฉะนั้นน้ำมันเกียร์ oil ของสกูตเตอร์เนี่ยโมตุลก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มีเป็นสกูตเตอร์ชื่อชื่อรุ่นนะครับ เป็นสกูตเตอร์เกียร์ oil นะครับ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับ ขนาดก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ก็ก็คือเหมาะกับการถ่ายในแต่ละครั้ง
ครับ
นะครับ
น้ำมันสกูตเตอร์ของโมตุลทุกตัวนะครับผ่านการทดสอบนะครับกับมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะเน้นการทดสอบในสี่เขาเรียกว่าถนนสี่แบบด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือขี่ในเมืองรถติดๆนะครับรถติดๆจะไปไปติดๆนะครับอันที่สองก็คือทดสอบในถนนฝุ่นหรือว่าเขาเรียก
อืม ครับ อืม ติดติด ไปไปหยุดหยุดอ่าครับ
urban area ถนนลูกรังบ้านอยู่ต่างจังหวัดหน่อยนึงนะครับ
ครับ อืม
ก็คือใช้นะครับประจำวันนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือฟรีเวย์แน่นอนเดี๋ยวนี้คนปัจจุบันนี่ใช้สกูตเตอร์ขี่ระยะไกล
ครับ อืม ครับ ครับ
เยอะแยะนะครับก็ฟรีเวย์ก็คือไฮเวย์ไปเรื่อยๆยาวๆแช่ไปเลยร้อยหนึ่งร้อยสิบตามกฎหมายกำหนดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือทดสอบในหมู่บ้าน
อืมครับ
นะครับหมู่บ้านซึ่งแบบอาจจะมีซิกแซกหรืออาจจะมีอะไรนะครับ
ครับ ก็เรียกว่าเป็นการจำลองการใช้งานนะครับ เหมือนกับว่าเราใช้งานจริงในในทุกวันที่เราเจอนะครับ ในทุกสภาวะถนน
ครับ
อืมนะครับ
ก็แน่นอนนะครับสิ่งที่น้ำมันเครื่องโมตุลของ เอ็ม บี นะครับ JASO เอ็ม บี หรือว่าสำหรับสกูตเตอร์เนี่ยสิ่งที่ผลตอบรับหรือการวิเคราะห์ออกมานะครับคือของเราเนี่ย ลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ของสกูตเตอร์ได้นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
ไม่ร้อนมากเกินไป
อืมครับ
นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับน้ำมันเครื่องโมตุลสกูตเตอร์นะครับหนึ่งช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ครับ
นะครับและอันที่สองก็คือ ปกป้องเครื่องยนต์จากความร้อนสูงได้ดีนะครับ
อืม นะครับ ก็ต่อจากพี่กี้แล้วกันนะครับ ถ้าความร้อนไม่สูงเกินไปเนี่ยแน่นอนเครื่องยนต์ก็ไม่ทำงานหนักนะครับ การสึกหรออาจจะน้อยลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผลิตภัณฑ์ของโมตุลทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ที่เป็นมาตรฐาน JASO เอ็ม บี นะครับ ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบหก นะครับ ขึ้นเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด หรือเรียกว่าสูงสุดของมาตรฐาน JASO ในในปัจจุบัน
อืม
นะครับ
ครับผม
ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ผู้ใช้งานเนี่ยมั่นใจนะครับ ว่าเวลาเลือกผลิตภัณฑ์ของโมตุลเนี่ยคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มาตรฐานที่ดีที่สุดนะครับ เราก็จะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในทุกๆผลิตภัณฑ์ ก็ถ้าผู้ชมท่านใดนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ inbox มาหาเรานะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ MOTUL THAILAND นะครับ แล้วก็ติดตามเราสองคนได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube Channel นะครับ MOTUL THAILAND นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาเราสองคนมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ